อยู่คนเดียวทำกายภาพยังไงดี วันนี้ไปดูกันครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ReBRAINเราก็จะมาเล่าให้ฟังกันว่าถ้าอยู่ที่บ้านคนเดียว เราจะต้องทำกายภาพกันยังไงบ้างนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยกายภาพบำบัดควรจะทำทุกวันเลยเนาะซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วแหละ แล้วก็รู้ว่าควรจะทำท่าไหนยังไงบ้างเบื้องต้น แต่ว่าหลายๆคนครับมีปัญหาก็คือตอนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยไม่มีคนอยู่ด้วย หรือว่าระหว่างวันลูกหลาน หรือว่าคนที่อยู่ที่บ้านเนี่ยไปทำงานทำให้เราต้องอยู่คนเดียว วันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้ฟังกันว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้าง และต้องระวังเรื่องอะไรบ้างสำคัญเลยนะ การทำกายภาพบำบัดครับ โดยปกติแล้วที่ผมแนะนำไปคราวที่แล้วคือเราจะแบ่งเป็น 3 step exercise phase training phase functional phase เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้แน่นอนเลยอย่างแรกก็คือการ exercise phase หรือออกกำลังกายนะครับ ซึ่งการออกกำลังกายเนี่ยอาจจะเป็นการออกกำลังกายบนเตียง หรือการออกกำลังกายบนเก้าอี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือการออกกำลังกายอย่างง่ายที่ทำกันได้ ยกตัวอย่างเช่น การยกก้น การใส่ถุงทรายเตะขา อันนี้คือตัวอย่างท่าออกกำลังกายง่ายๆที่สามารถทำเองได้ถ้าอยู่คนเดียว ความปลอดภัยค่อนข้างสูง ถัดไปครับการ training phase training phase คือการฝึกบางช่วงของการเคลื่อนไหวเนาะ ซึ่งการฝึก training phase เนี่ยต้องบอกว่ามีความเสี่ยงที่จะล้มค่อนข้างสูงนะครับ สามารถทำได้ไหมทำได้เหมือนกัน แต่ว่าต้องระวังให้เยอะเลย ส่วน functional phase นะครับคือการฝึกในการทำกิจกรรมนะครับ ซึ่งทำได้หรือเปล่าเนี่ยขึ้นอยู่กับว่ากิจกรรมนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงเยอะหรือน้อยขนาดไหน ถ้าเรายังเดินไม่เก่งเดินไม่คล่องแล้วต้องฝึกเดินกับไม้เท้า3ขา อันนี้ต้องระวังแล้วก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงที่จะล้มสูง ถ้างั้นเลี่ยงก่อนนะครับ หรือว่าเราใช้ไม้เท้า3ขาอยู่กำลังฝึกเดินเปลี่ยนเป็นไม้เท้าขาเดียว จะมาฝึก functional phase ด้วยไม้เท้าขาเดียว อันนี้ก็จะมีความเสี่ยงสูงไม่แนะนำนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับหลักการที่สำคัญที่เราใช้ในการประเมินดูว่าเราทำได้เองที่บ้านไหมก็คือความเสี่ยงในการล้มนั่นเอง ถ้ามีความเสี่ยงสูงเราเลี่ยงทำไม่ควรทำนะครับ แต่ถ้าเกิดความเสี่ยงน้อยหรือว่าไม่มีความเสี่ยงเลยเนี่ยทำได้ทำเยอะๆทำเต็มที่ไปเลยนะครับ ทีนี้ผมจะแบ่งความเสี่ยงออกเป็นตามท่าทางนะครับ ก็คือเริ่มจากท่านอน ท่านั่ง ท่ายืนนะครับ ซึ่งแต่ละท่าทางเนี่ยก็สามารถออกกำลังกายได้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นท่านอนท่านั่งหรือท่ายืนนะครับ ท่านอนเนี่ยความเสี่ยงค่อนข้างน้อยนะครับ อย่างเช่นเราออกกำลังกายนอนหงายยกก้น เตะขาบนเตียง บิดเอว บิดสะโพก หรือว่าออกกำลังกายแขนบนเตียง อันนี้คืออยู่ในท่านอน ตรงนี้มีความปลอดภัยค่อนข้างที่จะสามารถทำได้กันทุกคนเลยนะครับ ถัดไปคือท่านั่ง ท่านั่งเนี่ยก็ต้องสำหรับคนที่สามารถนั่งทรงตัวได้พอสมควรละไม่เซ สักเท่าไหร่ เอามือพยุงประคองตัวเองได้นะครับถ้าเกิดทำได้ในระดับนี้สามารถนั่งออกกำลังกายเองได้นะครับถ้านั่งออกกำลังกายก็คือนั่งใส่ถุงทรายเตะขาหรือว่านั่งออกกำลังกายบริหารแขนยกแขนนั่งทำกิจกรรมบนโต๊ะนะครับอันนี้ก็คือสามารถฝึกได้ทั้งแขนและก็ขาไปร่วมกันถัดไปท่าสุดท้ายคือท่ายืนนะครับท่ายืนเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความเสี่ยงสูงเพราะฉะนั้นต้องประเมินระดับความสามารถก่อนนะครับว่าตัวเราเองเนี่ยยืนปลอดภัยและยังแข็งแรงหรือยังนะครับการประเมินอย่างง่ายๆก็คือถ้าเราลุกขึ้นยืนเองได้ยืนทรงตัวเองพอได้มีเซเซนิดนึงแต่ทรงตัวเองได้ไม่ต้องมีคนช่วยถ้าลักษณะนี้ครับต้องบอกว่าพอที่จะสามารถฝึกในท่ายืนได้แล้วนะครับอย่างเช่นการฝึกถ่ายน้ำหนักนะการฝึกก้าวเล็กๆก้าวสั้นๆแต่ถ้าเกิดเรายังยืนเองไม่ได้หรือยืนเองไม่ปลอดภัยต้องมีคนช่วยตรงนี้ผมไม่แนะนำให้ฝึกเองที่บ้านในท่ายืนเพราะว่ามีความเสี่ยงที่จะล้มเยอะจนเกินไปพอเรารู้กันแล้วนะครับว่าแต่ละท่าเนี่ยมีความเสี่ยงโดยเฉพาะท่ายืนเนี่ยมีความเสี่ยงสูงเราก็ต้องรู้ต่อไปครับว่าเราต้องระวังยังไงดีถ้าเราทำเองเนี่ยเกิดความผิดพลาดหรือว่าเกิดการเซเราจะทำยังไงให้ตัวเราปลอดภัยมากที่สุดนะครับอันที่หนึ่งสำหรับท่ายืนเวลาเราฝึกเราควรที่จะยืนข้างเตียงไม่ควรจะยืนเองไม่ควรจะยืนโดยที่ไม่มีเก้าอี้อยู่ด้านหลังหรือว่าไม่มีเตียงอยู่ด้านหลังเผื่อเซเผื่อเอนเผื่อหงายนะครับถัดไปอันที่2ถ้าเกิดเราฝึกกับเก้าอี้เนี่ยเก้าอี้ควรจะอยู่ชิดผนังเพราะไม่งั้นถ้าเราเซอาจจะดันเก้าอี้ถลายไปด้านหลังได้ส่วนอันที่3นะครับเราต้องหาอุปกรณ์มาช่วยป้องกันด้านซ้ายและด้านขวาอย่างเช่นถ้าเรายืนแล้วยังไม่มั่นคงแข็งแรงอาจจะต้องใช้ไม้เท้าสามขามาวางใกล้ๆตัวก่อนเลยหรือเราหาเก้าอี้ตัวใหญ่ๆมาไว้ข้างๆครับเก้าอี้ที่ไม่มีล้อนะก็จะช่วยพยุงช่วยประคองได้ถ้าเราเซเราก็เอามือจับยันได้เอาไว้ข้างที่มีแรงนะหลังจากนี้นะครับถ้าเราทำได้เสร็จเราก็ควรจะรู้เพิ่มเติมอีกสักหน่อยแหละว่าหลังจากที่เราทำแล้วเนี่ยเราต้องระวังเรื่องอะไรเพิ่มเติมบ้างนอกจากการล้มนะครับสิ่งที่ต้องระวังนะครับไม่ใช่เพียงแค่การล้มอย่างเดียวเราต้องระวังเรื่องอาการผิดปกติของร่างกายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นระหว่างออกกำลังกายไปที่เราทำเองเราต้องรีเช็คสัญญาหรืออาการของตัวเองว่าตอนนี้เรามีอาการเหนื่อยไหมเหนื่อยนี่ก็คือหายใจเร็วขึ้นรู้สึกว่าหายใจไม่ทันอันนี้คือเหนื่อยนะครับหรือรู้สึกว่ามีอาการอ่อนล้าของแขนหรือขาที่เราออกกำลังกายหรือเปล่านะครับถ้าเกิดขาอ่อนล้าเนี่ยบางทีเราจะเหยียดไม่อยู่หรือหมดแรงอาจจะล้มได้เพราะฉะนั้นระหว่างออกกำลังกายต้องสลับมาประเมินตัวเองนิดนึงว่าหมดแรงหรือยังถ้าเกิดออกกำลังกายกับนักกายภาพนักกายภาพพอจะเห็นว่าขาสั่นขาเริ่มหมดแรงแล้วเขาก็จะให้นั่งพักก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเราทำเองต้องทำแล้วหยุดพักแล้วมาสังเกตอาการนิดนึงนะครับข้อ3นะครับก็ต้องระวังเรื่องอาการมึนหัวเวียนหัวนะครับบางทีเนี่ยเราออกกำลังกายเยอะหรือว่าลุกขึ้นยืนเร็วมีอาการเวียนหัวมึนหัวตามมาเพราะฉะนั้นทุกๆการเปลี่ยนท่าทางเราต้องสังเกตอาการนิดนึงก่อนที่จะเริ่มออกกำลังกายหลังจากออกกำลังกายเสร็จหยุดพักนิดนึงสังเกตอาการก่อนนะครับถ้าเรารู้ว่ามีอาการผิดปกติเมื่อไหร่แนะนำให้หยุดพักนั่งเลยนะยังไม่ต้องควรฝืนทำต่อไป นะครับ อันนี้นะครับก็คือหลักการที่ใช้ในการเลือกออกกำลังกายเองที่บ้าน ถ้าไม่มีคนอยู่เราก็ควรจะต้องออกกำลังกายนะครับ ถึงแม้เราจะอยู่คนเดียว เราก็ลองไปพิจารณาดูว่าเราทำอะไรได้บ้าง ต้องใช้อุปกรณ์อะไรช่วยบ้าง ก่อนที่ที่บ้านจะออกไปทำงานกัน ฝากเอาของเอาอุปกรณ์มาไว้ใกล้ๆกับเราก่อนนะ หลังจากนั้นเราจะได้ออกกำลังกายและดูแลตัวเองได้ ภายใต้ความปลอดภัยนะครับ แล้วก็อย่าฝืนจนเกินไป ถ้าท่าไหนมีความเสี่ยงหรือไม่มั่นใจ ไม่ทำก่อนดีกว่านะ มีโอกาสยังไงลองหานักกายภาพบำบัดหรือสามารถติดต่อทีม ReBRAIN ไปช่วยดูแล หรือว่าแนะนำท่าออกกำลังกายได้นะครับสำหรับวันนี้ ReBRAIN ลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้เนาะยังไงก็ฝากช่อง ReBRAIN กายภาพบำบัดด้วยนะคะ เราจะลงคลิปทุกๆวันเสาร์ตอน 10 โมงเช้านะคะ ใครที่รู้สึกว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์นะคะปังฝากกดติดตามแล้วก็ส่งต่อไปให้พี่ๆคนอื่นๆด้วยนะคะ หรือว่าใครที่มีข้อสงสัยหรือว่ามีคำถามนะคะ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ฝากไว้ด้วยนะคะ
สำหรับผมและทีมงานที่จะมาให้ความรู้นะครับ พวกเราเป็นคลินิกกายภาพบำบัดนะครับที่มีความชำนาญในเรื่องการดูแลคนไข้หลอดเลือดสมอง มีการบริการที่จะไปรักษาฟื้นฟูถึงที่บ้านเลยนะครับ ปัจจุบันก็ดูแลคนไข้ตั้งแต่กรุงเทพนนทบุรีปทุมธานี นครปฐมสมุทรปราการนะครับ แล้วก็พื้นที่ปริมณฑลอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องโรคหลอดเลือดสมอง อยู่ในพื้นที่บริเวณนี้เราสามารถไปดูแลได้ ถ้ายังไงฝากทีม ReBRAIN กายภาพบำบัดกันไว้ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ